ก็สวัสดีนะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาคก็เอา อ่า หวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็อีก อีกสูตรหนึ่งนะคะ ใช่เป็นสูตรดับคู่เนาะทั้งบนทั้งล่างมาลงให้ได้ชมกันนะคะ ก็มาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศ ไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นดับคู่นะคะ ดับคู่ สิบหน่วยบน ดับคู่สิบหน่วยล่างนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะ คือชุดเนี้ยที่นาอยากเอามาลงให้ดูเนี่ย คือของเขามันจะเดินแบบ เดินดีนะคะ เดี๋ยวนะงวดที่แล้วนาให้ดู ดูนะคะ งวดที่แล้ว อันนี้บนนะคะ ออกสามศูนย์สาม เนี่ย เลขที่นาคดับออกไม่มีเลยนะคะ ใช่ เนี่ยดู จริงๆนะแปดศูนย์ก็คือเด่นนะคะ นาคเห็นในในที่เขาซื้อกันเนาะแปดศูนย์เก้าศูนย์แต่ไม่เห็นมานะคะ ใช่ นาคก็ดับออกนะ คือสูตรดับสูตรเนี้ยนะคะ คือจริงๆแล้วคือนาคก็ทำเก็บไว้ตั้งนานแหละ ใช่ แต่นาคก็ แต่เอามาลงให้ได้ดู สักระยะละ แต่นาคก็ชอบนะคะ คือชอบแบบไหน คือของเขามัน คือนานๆ มันจะหลุดครั้งหนึ่งนะคะ มันไม่ได้หลุดประจำนะ เนี่ย อย่างเงี้ย ใช่ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย เก้าเก้าเจ็ด นานๆจะหลุดครั้งหนึ่งนะคะ ของเขาเนี่ย แล้วก็มี หนึ่งปี เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดู อันนี้หกสาม หกสาม หกสาม เนี่ยค่ะ หนึ่งงวด เดี๋ยวนะคะ สองงวด สามงวด สามงวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายนะคะ งวดนี้คือเป็นงวดสุดท้ายนะคะ อันนี้สิบหกธันวานะคะ ก็คือ ออกแล้วก็คือสามศูนย์สาม ดับอยู่นะคะ ดับอยู่นะ อันนี้ก็คืออยู่ อันนี้ก็คืองวดที่แล้วก็คืออยู่นะคะ เนี่ย ไว้ออกสามศูนย์สาม หนึ่งปีหลุดสามงวด ถามว่าใช้ได้ไหม ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนะคะ นาคคิดว่าใช้ได้ เพราะว่าสูตรเนี้ยมันสามารถที่จะเอามาลดต้นทุน ในการเลือก ที่ว่าเราจะไปเลือกฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็ดี ถ้ามันมีเลขในเนี้ยเราก็คือไม่เอาตัดออก คือวัดไปเลยนะคะ ก็คือไม่ออก คือ คือ คือไม่เอาเนาะ ใช่ อันไหนที่มันมีในนี้ แต่มันก็ไม่ได้หลุดบ่อยนะคะ สูตรเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยเพิ่ง เพิ่งหลุดทั้งหมดสามงวดใน ในปีหกสิบสามนะคะ งวดสุดท้ายของปี งวดสุดท้ายของปีนะคะ ก็คือ เอ่อ เนี่ยค่ะ งวดสุดท้ายของปีคือวันที่สามสิบธันวา ก็คือดับมาประมาณนี้ น่าก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่า ยังไงก็น่าจะอยู่นะคะ ยังไงก็น่าจะอยู่ ยังไงก็น่าจะอยู่นะ ก็ ก็น่าจะดับอยู่นะคะ ใช่ เพราะว่าถ้ามัน ถ้าสูตรของเขาเดินแล้วมันก็จะเดินอย่างเงี้ย เดิน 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 จะไม่หลุดนะคะ ใช่ นานๆนะคะ นานๆนี่หมายถึงว่า เจ็ดแปดงวด เก้างวด สิบงวดอย่างเงี้ย คือมันจะหลุดสักครั้งหนึ่ง มันไม่ได้หลุดบ่อยนะคะ สูตรเนี้ย น่าถึงบอกว่า อ่า สูตรดับคู่สิบหน่วยบนน่ะ ศูนย์เก้าศูนย์เนี่ย คือ คือมันน่าตาม ใช่ เพราะว่าเราเอา อ่า เลขดับทั้งหมดเนี่ย คือ เอาไปเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ได้เลย ใช่ ถ้ามีเลขนี้เราก็หลีกเลี่ยง มีเลขเนี้ย เนี่ย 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 เราก็หลีกเลี่ยงนะคะ ใช่ แต่เดี๋ยวดูนะคะว่ามันดับ ศูนย์เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ดับสิบเอ็ดตัวนะคะ ดับสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดคู่แหละ คู่ตัวก็คือใช้ได้เนี่ยค่ะ เนี่ย ดูนะคะว่ามัน มัน มันน่าจะอยู่ไหม แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของนาคนะคะ นาคคิดว่าน่าจะอยู่นะ น่าแต่ยังไม่หลุดอ่ะ ใช่ เพราะว่าหวยออกมาแล้วนาคก็เอาบล็อกไปวางเลย คืออันไหนที่มันไม่ได้อยู่ใน ในล็อกเนี่ย มันก็คือประมาณเนี้ย ใช่ ก็คือประมาณนี้ แต่น่าคิดว่าน่าจะดับอยู่นะคะ น่าจะดับอยู่ มีดับไปทั้งหมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด คู่นะคะ ใช่ ก็ดูประมาณนี้ มี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สี่สาม สี่สี่ ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดเก้า แล้วก็เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้า เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วอ่าล่างนี่ค่ะ ล่างนะคะ อันนี้ล่างนะคะ งวดที่แล้ว ก็คือดับอยู่นะคะ งวดที่แล้วก็คือดับอยู่นะ ศูนย์สอง ศูนย์เก้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่ง หกสาม หนึ่งแปด หกหก ศูนย์สอง เจ็ดแปด เจ็ดห้า สองเจ็ด สามหก แปดหนึ่ง สามเก้า แปดสี่ สี่ห้า เก้าศูนย์ เก้าสาม สี่แปด เนี่ยค่ะ หวยออก เจ็ดศูนย์ ปังค่ะ ดับทั้งหมดคืออยู่นะคะ ใช่ ดับทั้งหมดก็คืออยู่ นาคถึงบอกนะคะว่าชุดนี้มันสามารถที่จะเอาไปลดต้นทุนของเราได้เลย ใช่ ทุกอย่างมันคือต้องวัดใจไปเลยนะคะ ใช่ เนี่ยค่ะ ก็ดูประมาณนี้เนาะ อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะ อันนี้ของงวดที่แล้ว แล้วก็ของงวดนี้ เนี่ยค่ะ ของงวดนี้นะคะ ก็มีดับ ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปด สองศูนย์ สองเจ็ด สามหก สามเก้า สี่ห้า สี่แปด ห้าสี่ ห้าเจ็ด หกสาม หกหก เจ็ดสอง เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าสาม เนี่ยค่ะ คือประมาณนี้ ก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนับดูว่ากี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามนะคะ สิบสามตัวเนาะ ดับออกมาได้ทั้งหมด สิบสาม ตัว สิบสาม ตัว สิบสาม คู่แหละ ใช่ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เอาชุดนะคะ ชุด อ่า ที่น่าเคยทำให้ลงดูทุกๆครั้งนะคะ แล้วก็เอาเลขในเนี้ยไปตัดดับได้เลย ไปดูที่ ปักหลัก ปักหลักสิบ ปักหลักหน่วย ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เดี๋ยวนาคจะลงให้ได้ดูนะคะ ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วคือ เอ่อ ปกติแล้วสามวันเนี่ยของนาคคือมันต้องเสร็จหมดแล้ว แต่คือด้วยตอนนี้คือภารกิจหน้าที่งาน คือเยอะนะคะ ใช่ เพราะว่านาคก็คือเตรียมห่อของขวัญเนาะ เพราะว่าที่ร้านก็คือเปิด เอ่อ เป็นร้านค้าขายนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณของงวดวันที่สามสิบนะคะ ถ้านาคจำไม่ผิดก็คืองวดสิ้นเดือนของ เอ่อ งวด งวดสุดท้ายของปีหกสิบสามนะคะ งวดสุดท้ายของปีหกสิบสามเนาะ ใช่ งวดสุดท้ายของปีหกสิบสามนะคะ งวดสุดท้ายของปีหกสิบสาม เลขดับนะคะ อันนี้คือดับบนนะ อันนี้คือดับล่างนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้บนนะ นี่ค่ะ แต่หน้าคือจะลงลงคู่กันไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ไม่ต้องไปหาหลายคลิปนะคะ ก็คือ อ่า สูตรดับ คู่สิบหน่วยบน แล้วก็สูตรดับคู่สิบหน่วยล่าง ก็คือลงไปเซตเดียวกันเลย ใช่ ก็คือลงไปในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องไปหาหลายคลิปเนาะ ใช่ เพราะว่านาคคิดว่าสูตรนี้ สูตรนี้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันสามารถที่จะลดต้นทุนได้มากนะคะ ใช่ สามารถที่จะลดต้นทุนได้มาก แล้วก็ โอกาสนะคะ โอกาส โอกาสที่เราจะได้ คือมันก็มีมาก ขอแค่ว่าให้เรารู้เลขหลักมา คือเป็นหลักสิบหน่วย แล้วเราก็สามารถที่จะเอาหลักดับ ดับสิบหน่วยเนี่ย ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย ไปตัดใน ในชุดดับสิบหน่วย อ่า บนก็ดีล่างก็ดีนะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นคือเวลามันตัดออกมาแล้ว คือมันจะเหลือ เหลือไม่ ไม่มากชุดนะคะ เราก็ ก็ไปดูอีกที่ชุดวัดใจอีก ใช่ ว่าวัดใจงวดเนี้ยคือมันจะออกมาในลักษณะยังไงเนาะ ใช่ แต่งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วหน้าก็ฟันไปเต็มที่เลยนะคะ คือศูนย์เนาะ ศูนย์ล่าง นาคเด่นไปที่ศูนย์กับห้านะคะ ใช่ เด่นไปที่ศูนย์กับห้า ศูนย์มาปังค่ะ คือรวยนะคะ ใช่ ท่านใดที่ได้ก็นาคก็ดีใจด้วยนะคะ ใช่ เพื่อนเพื่อนพี่ๆที่กดติดตามเนาะ คือช่องของนาคนะคะ อาจจะเป็นช่องเล็กๆที่ว่าคนติดตามยังไม่เยอะนะคะ แต่นาคก็ อ่าขอขอบพระคุณนะคะ ที่เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คอยกดติดตามนาคนะคะ ถึงจะได้น้อยได้มากก็คืออ่านาคก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ว่า หาตัวเลขเออที่มันเด่นๆ เอามาลงให้ได้ชมกันนะคะ ใช่ แล้วก็เอาไปพิจารณา เอาไปเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยกัน ก็คือมันมีทั้งบนมีทั้งล่าง ใช่ สูตรดับ คือจริงๆคู่นี้คือมันเดินดีมาก ใช่ ดับ ดับล่างนี่ก็คืออยู่ดี ดับบนนี่ก็คืออยู่ดีนะคะ ดับล่างเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าขอย้อน ย้อนไปนิดนึงว่าของเขา ตั้งแต่ อันนี้มันปีไหนเนี่ย อันนี้หกสองเนี่ยนะคะ เอาหกสาม อันนี้หกสาม อันนี้ธันวา อันนี้สามสิบ ไอ้สิบหก แล้วก็สามสิบ นี่ค่ะ น่าจะเป็นปีนี้นี่ ทางนี้ นี่ค่ะ อันนี้หลุดหนึ่งงวดนะคะ ดูนะ อันนี้เดินยาวๆ อันนี้ก็เดินเดิน อันนี้สองงวดนะคะ ที่ออกแปดแปดนี่คือสองงวด อันนี้หลุดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีงวดนี้หลุดก็คือสามงวด ของล่างนี่ค่ะ คือมันมันเหมือนบนเลยนะคะ ใช่ มันเหมือนบนเลยเนาะ บนนี้ก็คือ หลุดสามงวดเหมือนกัน ล่างนี่ก็คือหลุดสามงวดเหมือนกันนะคะ ใช่ บนหลุดหลุดสามงวด ล่างหลุดสามงวดเป็นเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แต่งวดนี้นะคะก็คือสามสิบธันวา ก็คือดับประมาณนี้ อันนี้ล่างนะคะ แล้วก็อันนี้บน ดับคู่สิบหน่วยบนแล้วก็ดับมาก็ประมาณนี้นะคะ ใช่ เพราะว่าน่าคิดว่าทุกตัวเลขมีความหมายนะคะ ใช่ เราสามารถที่จะเอาชุดบน ชุดล่าง อ่า ไปตัดในชุดที่ว่าของท่านมีก็ดีของพี่ๆมีก็ดีหรือ อาจะทำขึ้นเองก็ดีนะคะ ใช่ เอามาตัด แล้วก็เลขตัวไหนที่มันดับเราก็ดูนะคะ ใช่ ใช้ วิญญาณในการรับชมให้มากนะคะ ใช่ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยคือมัน มันเสี่ยงอ่ะทุกย่างก้าว เพราะฉะนั้นเลยคือใช้วิญญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง เราต้องมีสติทุกครั้งนะคะ ใช่ อะไรคือเราอยากให้คนอื่นเขาหลอกเราได้ เราต้องดูด้วยตัวของเราเองนะคะ ใช่ ว่ามันเข้าจริงไหม อ่า มันเดินแบบไหนยังไงนะคะ ใช่ นาคชอบคนที่แบบศึกษานะคะ เพราะว่าจริงๆนาคก็ไม่ได้เก่งนะคะ แต่นาคก็เป็นคนที่ชอบศึกษาชอบสังเกต ชอบในตัวเลขชอบในหลักเลขนะคะ มันก็เลยเกิดความชอบจนถึงเท่าทุกวันนี้ค่ะ ใช่ มันก็เลยกลั่นกรองออกมาเป็นตัวเลขนี้นะคะ ใช่ ถ้ายังไงนะคะ นาคก็ฝากนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นแรงใจ แล้วก็แชร์เพื่อนแชร์กลุ่มได้นะคะ แล้วนาคก็ฝากเพจแล้วก็เฟซของนาคด้วยนะคะ ในเพจในเฟซก็มีสินค้าที่ร้านลงนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ หรือไปดูที่เพจก็ได้ค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะก็ นาคก็ คืออันนี้คือจะปีใหม่แล้วนะคะอ่า คือช่องของนาคก็ยังคนติดตามยังไม่มากนะคะ นาคก็อวยพรนะคะ ใช่ อวยพรเนาะ ก็คือไม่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 มีอะไรนอกจากคำอวยพรนะคะ ก็อวยพรให้ อ่า ร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆนะคะ ใช่ ให้มีโชคลาภ ให้ปังๆนะคะ ใช่ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ก็รวยๆนะคะ